สวัสดีครับ ผมนายวรฤทธิ์สุรขันธ์หนึ่งหกห้าครับ สวัสดีครับ ผมนายอดิศรพรหมมีหนึ่งเจ็ดสองครับ วันนี้เราจะมานำเสนอใบงานที่ ห้า นะครับ ออกแบบและเขียน ladder diagram เราออกแบบเราออกแบบเป็นวงจรปรับระดับพัดลมมอเตอร์ สาม เฟสนะครับกำหนด Input เอฟ สาม เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ เอส สอง เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เอส สอง เป็น เอ็กซ์ สอง เอส สาม เป็น เอ็กซ์ สาม เอส สี่ เป็น เอ็กซ์ สี่ Output เค หนึ่ง เป็น วาย หนึ่ง เค สอง เป็น วาย สอง เค สาม เป็น วาย สาม เอช หนึ่ง เป็น วาย สิบ เอช สอง เป็น วาย สิบเอ็ด เอช สาม เป็น วาย สิบสอง กดเปิด เอ็กซ์ ศูนย์ และ เอ็กซ์ หนึ่ง เพื่อเชื่อมต่อการทำงาน เมื่อกด เอ็กซ์ สอง วาย หนึ่ง และ วาย สิบ จะทำงาน เมื่อกด เอ็กซ์ สาม วาย สอง และ วาย สิบเอ็ด จะทำงาน และ วาย สิบ เอ้ยและ วาย หนึ่ง กับ วาย สิบ จะหยุดการทำงาน เมื่อกด เอ็กซ์ สี่ วาย สาม และ วาย สิบสอง จะทำงาน และ วาย สอง กับ วาย สิบเอ็ด จะหยุดทำงาน เมื่อกด เอ็กซ์ หนึ่ง จะหยุดทำงานทั้งหมด ขอบคุณครับ